นี่มันมีปลาตัวใหญ่
คล่องแคล่ว ว้าย <laughs> ชนชนชน
ชนลุงแล้ว
ไปยังไงอะไปไงอะ
แซงลุงให้ลุงหลบก่อน
ถ้าซับไฟเนี่ยมันจะไปข้างหน้าหรือไปทางนู้น
ผมแซงก่อนได้ไหม ผมแซงก่อนนะ มาปะปามากินมาดิ
แล้วอยากไปป้อนฝั่ง
ปลามันจะไปอยู่ตรงนู้น
อะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆก่อนนะ เอาละ
ดูดิว่าเขาทำยังไง
<laughs> นี่ทำแบบนี้ลูกพายงัดพายงัดหมด นี่พายงัด
คุณตาครับทำแบบนี้ครับ
<laughs> นี่ทำแบบนี้เลย
ถ้าอยากไปป้อน
นะจะเดินไปเดินมานักเลยลูกไปนั่งตรงนู้นไปป้อนฝั่งนู้น
ตกน้ำ
ทางไม่มีปลา
นั่งลงอ้าวหมดหมด
อุ้ยหกหมดแล้ว
ปลาไม่ได้กิน <laughs> ลงอีกแล้วหมด